บ่วงนาคบาศในตำราโบราณเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์เผชิญกับพญามาร ในขณะที่กำลังจะตรัสรู้ได้มีพญานาคเข้ามาช่วยขัดขวางเหล่าพญามารไว้ขดเป็นวงเหมือนบ่วงนาคบาศ ดังนั้นในความเชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณ ว่ากันว่าบ่วงจะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยทั้งหลาย และยังเป็นสิ่งที่จะช่วยปราบมารทั้งหลายและที่สำคัญก็คือ หากผู้ใดมีบ่วงนาคบาศนี้ไว้ จะมีกินมีใช้ ไม่รู้จักหมดสิ้นเหมือนดังที่งูหรือพญานาคสองตนกำลังกินหางซึ่งกันและกัน และเมื่อใดที่มันกินไปจนถึงหัว มันก็คลายลำตัวออกมา แล้วก็กลืนกินกันไป อยู่อย่างนั้นนาคบาศจัดเป็นสุดยอดเครื่องรางแห่งโชคลาภและป้องกันภัย คือมีกินไม่มีหมด ไม่มีอดงูกินหางกันต่างตัวก็ต่างกิน ยิ่งกินก็ยิ่งรัดเข้าหากัน พอชนกันก็คลายออกจึงเรียกว่า กินไม่หมดตามตำนานโบราณ นาคบาศคือศรของอินทรชิตที่ยิงไปเป็นงูรัดศัตรูซึ่งภายหลังพญานาคราชได้มี ครอบครองไว้ตามตำราครูบาอาจารย์ ท่านว่าสามารถชนะทุกอย่างหรือชนะหมด ใช้ทำน้ำมนต์เสริมดวง ป้องกันภูตผีและคุณไสย เป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายดี มีกินไม่มีอดมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเด่นด้านการเสี่ยงโชค